ลาล่าเธอเห็นสกอตไหม เขาสายแล้วเนี่ย เขาควรจะเป็นคนที่เริ่มก่อนพิธีเปิด ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการของห้องโถงผู้สถาปนาครับ ยู เราอยากจะขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ และท่านที่ไม่ได้มาในตอนนี้ เราจะขอแสดงความซาบซึ้ง ต่อผู้มีสนับสนุนในตอนนี้และผู้ที่เชื่อมั่นในความมากพอที่ร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์เราแห่งนี้ และห้องห้องนี้คือโถงผู้สถาปนาที่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมจะทำได้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เพียงพอในการพูดสาธยายจากฉันแล้ว การเปิดห้องโถงผู้สถาปนาอย่างเป็นทางการครับ ท่านนายกเทศมนตรีคอนเนอร์รบกวนกล่าวอะไรสักหน่อยนะครับ <coughs> ขอบคุณครับสกอต ฉันเคยสงสัยว่ามีผู้คนมากมายจากทั่วโลกต้องการจะมอบเงินแก่เราจริงๆเหรอ ฉันรู้สึกดีใจที่ฉันคิดผิดจริงๆ ฉันมั่นใจแล้วว่าตอนนี้ทุกคนอยากจะเห็นด้านในของโถงผู้สถาปนาไม่ไหวแล้วแน่เลยแน่ๆเลย ดังนั้นฉันขอประกาศว่าโถงผู้สถาปนาได้เปิดอย่างเป็นทางการณบัดนี้ แทมแทมแทม โอ้ดูสินะฉันเองนี่ ข้างหลังฉันเป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย สุดยอดเลย มันดูอลังการเกินกว่าจินตนาการได้นะเนี่ย ทำได้ดีมากเลยนะสกอต เธอประสบความสำเร็จแล้วนะ เอาเขินเลยนะเนี่ยมิลลี่ขอบคุณนะที่เชื่อในตัวฉันนะ แต่ขอหักแต้มที่มาสอนหน่อยละกัน แล้ววันนี้จะไปอยู่ในงานประจำปีของเธอด้วย โหไม่เอานะมิลลี่ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำงานอย่างหนักเลยนะเนี่ย เธอก็รู้ใช่ไหมฉันพยายามจริงๆที่จะหาชุดพิธีการเปิด แต่นี่คือทั้งหมดที่ฉันมี สงสัยก็ได้เวลาไปร้านไวท์ฟลามิงโก้แล้วมั้ง เธอทำดีแล้วไง แต่ช้าก็คือช้า เอาเถอะ ฉันไม่ต่อความยาวสาวความยืดแล้ว ดูเหมือนว่านายกเทศมนตรีคอนเนอร์จะต้องการความช่วยเหลืออยู่ เก่งมากเลยนะสกอต เธอรู้ใช่ไหมว่าตอนตรงพิธีเปิดฉันหมามากเลยนะ ใช่ ดูออกไงเธอก็ทำได้ดีมากเลยนะ จริงเหรอโอ้เธอนี่ฉันสังเกตจังเลยนะ แต่ก็ขอบคุณนะ มันเป็นอะไรที่เจ๋งสุดๆไปเลยพอมาคิดดูเธอนึกออกปะฉันมีความฝันแล้วก็อยากทำความฝันให้เป็นจริง และฉันก็เอามาสู่สายตาโลกเพื่อให้ความช่วยเหลือจากพวกเขา ฉันคิดว่าแค่จำนวนหนึ่งที่มีความเห็นมหัศจรรย์อยู่แฝงอยู่ความฝันฉันก็ดีแล้ว แต่ฉันไม่คิดว่าจะมีคนมากมายขนาดนี้ที่ต้องการช่วยความฝันของฉันเป็นจริงได้ มันค่อนข้างเจ๋งเลยใช่ไหม โอ้ฉันเกือบลืมไปเลยนี่อันไงที่วิ่งกลับบ้านไปเอามาก่อนหน้านี้ อันนี้ให้เธอนะแล้วก็เป็นแค่ของเล็กๆน้อยๆที่ต้องการขอบคุณที่เธอพยายามทำงานอย่างหนักให้กับพิพิธภัณฑ์ของเราเสมอมา นี่เป็นแปรงขนนุ่มที่เหมือนกับอันที่ฉันเคยเอาไว้ปัดทำความสะอาดซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์ในซาก เก่าๆน่ะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเธอมากๆสำหรับเธอดูจากที่เธอเห็นมาตลอดฉันมั่นใจว่าแปรงนี้ช่วยเธอเจอของอะไรดีๆแน่นอน ถ้าเจออะไรที่น่าตื่นเต้นก็อย่าลืมบอกฉันนะโอเคไหม ฉันอดทนรอจะเห็นของจริงๆจากเธอเอามาใส่ไว้ไม่ไหวแล้ว Beach Cleanup Festival ได้ออกมาข้างนอกนี้ดีจังฉันไม่อยากกลับบ้านเลย น้องล่าพี่คิดว่าใครจะเก็บขยะได้เยอะสุด ปีที่แล้วคุณพาโบเข้ามาสุดๆไปเลย หนูอยากโตไวเพราะหนูอยากลงแข่งว่ายน้ำให้ได้ มันดูขัดกับความรู้สึกยังไงไม่รู้เฮ้ยบริษัทฟัฟฟิชชิ่งกำลังแจกใบปลิวพวกนั้นอยู่อ่ะเธอรู้สึกปะเราจะลดขยะโดยที่ไม่เพิ่มขยะเข้ามาได้ใช่ไหมเนี่ย อย่าลืมนะทุกคนเราไม่ได้ทำความสะอาดเฉยๆเราจะคุ้มครองสิ่งมีชีวิตใต้น้ำทะเลด้วย ฉันจำไม่ได้ว่าฉันดื่มน้ำเยอะไปแค่ไหนแล้ว แต่ก็โชคดีที่กระดับชายหาดอยู่ไม่ไกล พี่จะมาเก็บขยะพวกเราหรือเปล่าฮะพี่ลาล่า ผมมั่นใจว่าผมจะต้องเก็บขยะได้มากกว่าพี่แน่นอน โอลิเวอร์สนุกหรือเปล่าลูก ซึ่งว่าลูกสาวฉันพูดอยู่ว่าเห็นโลมาอยู่ใกล้ๆบางทีพวกเขาอาจจะสงสัยแล้วก็คิดว่าเป็นมนุษย์มารวมตัวกันก็ได้นะ ฉันได้ยินเสียงซันนี่พูดมาถึงตรงนี้เลยอะ เรน่าถ่ายรูปพวกเราทำความสะอาดนั้นหน่อยสิ มาโชว์ให้เขาเห็นว่าเราใส่ใจงานนี้กัน ทุกคนได้ดื่มน้ำกันอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าคะ ตรงนี้พวกเรามีน้ำมะพร้าวให้เยอะแยะเลย วันนี้ร้อนจัดๆเลยต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วนะฮะ อากาศเป็นใจบอกการว่ายน้ำจริงๆ เธอถ่ายรูปตรงนี้ฉันหน่อยได้ไหม สวยจัด สวยมาก เซ็กซี่เวอร์ ถ้าเธอตั้งใจจะลงแข่งว่ายน้ำแล้วก็อย่าให้กล้ามเนื้อออกแรงมากละกันล่ะล่ะ เอาแค่สนุกสนุกพอนะ ฉันดีใจจริงๆ ที่ทั้งเมืองต่างพาก็ร่วมใจทำความสะอาดชายหาด เธอรู้หรือเปล่า เวลาฉันตกปลาเก็บขยะได้เยอะแค่ไหน เยอะแบบเยอะ เยอะมากๆเลยล่ะล่ะ ฉันว่ามันได้ผลแฮะ เพราะฉันก็ไม่โดนแดดเผาเลย อุ้ยลิลลี่สวยจัง ขอบคุณมากนะชาลส์ พ่อบอกว่าการเก็บขยะเป็นเรื่องที่ดีถึงแม้ว่าขยะนั้นจะไม่ใช่ของเราก็ตาม ฉันกำลังยืดเส้นยืดสายอยู่นะลาล่า ตอนนี้เรามาเริ่มเรื่อง Puffer Fishing ก่อนเพราะฉันพร้อมที่จะเก็บขยะแล้ว เพราะโรงแรมของเราอยู่ใกล้ชายหาดมันก็เลยเป็นสิ่งสำคัญที่เรารักษาความสะอาดไว้เหตุผลมันจะไม่ใช่เหตุผลของเราก็ตาม ไม่เหรอ โห เสียใจชะมัด ก็เอาเถอะไม่เป็นไรหรอก เมื่อไม่กี่ปีก่อนฉันก็ลงแข่งเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยฉันเก็บขยะแล้วเมาไปดีกว่า เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ยืนเมาด้วยไง ไปทำความสะอาดตรงนู้นไป อ๋อดูนั่นสิ เหมือนคีร่ากำลังเครื่องติดแล้วล่ะ ถ้าเธอรู้สึกเวียนหัวขึ้นมาหยุดแล้วก็รีบไปหาหมอทันทีเลยนะ เธอดูดีจังเลยชุดนี้เหมาะกับเธอมาก วันนี้ฉันตื่นเต้นจังเลยได้ถ่ายรูปออกมาให้ปังๆ หวังว่าแสงวันนี้จะเลิศแบบบนฟ้าฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เธออาจจะไม่ได้คิดเหมือนฉันก็ได้ แต่การเก็บขยะถือเป็นงานใช้แรงงานเอาอยู่ต้องวอร์มร่างกายไม่ดีงั้นอาจจะไม่ไหว เพราะฉันไม่คล่องแคล่วเหมือนแต่ก่อนแล้วแย่ชะมัดเลย การตักขยะไม่ใช่น่ารื่นรมย์ที่สุดหรอกนะ เธอน่าจะเอาหมวกมาเนาะ เพราะวันนี้ฉันเริ่มหัวร้อนแล้วล่ะ ผ่อนคลายเต็มที่เลยสินะวันนี้ เพราะว่าวันดีๆแบบนี้แหละถึงเหตุผลที่เราเลือกย้ายมาอยู่ ดูสิพระอาทิตย์ส่องแสงขนาดนี้ ดูสิคือฉันชอบการแข่งขันเก็บขยะมากๆ พวกเขายัง การได้เห็นคนรุ่นใหม่พากันสนุกสนุกกับพวกเขาสิล่ะล่ะ ฉันยังจำเทศกาลครั้งแรกได้อยู่เลย ตอนออกไปทำงานเฉลิมฉลองครั้งฤดูร้อนครั้งที่แล้ว มีใครอยากจะว่ายน้ำแป๊บนึงหลังเก็บไข่บ้าง วันนี้น้ำมาเล่นสุดๆเลย พอได้เห็นจำนวนที่เราเก็บไปเมื่อปีที่แล้วว่าเยอะ แต่ปีนี้ไม่น่าเชื่อมันจะเยอะกว่าอีกนะ เอาล่ะ Starlet Town เป็นสถานที่ที่เคยคับแคบมาทีละนิดละหน่อยได้สะอาดได้มากขึ้นแล้ว สวัสดีลาล่า ขอบคุณที่ช่วยเหลือพวกเรานะ ที่นี่สะอาดขึ้นเยอะกว่าเดิมมากเลย งั้นเราไปเฉลิมฉลองพร้อมๆกับชาวบ้านคนอื่นดีไหม เฮ้ย นั่นไงนั่นคือเดนาลี เออชื่อเดนาลี พอฉันยึดมั่นในความหวังจริงๆ คิดว่าคุณจะทำตอนเช้าของเราอยู่เรือเที่ยงแล้วนะคุณ โอ้บูดเดิลฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอเพิ่งจะลืมงั้นเหรอนั่นเป็นแค่ค่าแก้ตัวของเธอก็เหรอเราแต่งงานกันมานานแล้วเราไม่ใช่คนพิเศษสำหรับเธอต่อไปแล้วเหรอพอ ไม่ใช่อย่างนั้น เธอคือทั้งโลกของฉัน ฉันพูดมากไปแล้ว ฉันขอโทษ ขอโทษไม่ได้แก้ไขเรื่องนี้นะพอลนายก็ได้แต่พูด ถูกต้องเลยแอน ฉันทำผิดไปแล้ว ฉันต้องแก้ไขก็ได้ ฉันสัญญา โอ้ดีใจนะเนี่ยที่เธอเจอเธอที่นี่ ไงมิลลี่ดีใจที่เจอเหมือนกันนะ ไงนิสัยดีจริงๆแน่นอนสิ งั้นก็เถอะ ฉันกำลังมองหาอยู่ มันก็คือตำนานเก่าแก่กับท่านเทพีที่อาศัยอยู่น่านน้ำได้ยินจากพ่อของฉันน่ะ น้ำแบบทะเลเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ทะเล ฉันถามเขาอย่างนั้น มันน่าจะเป็นทะเลสาบมากกว่ามั้งอย่าบอกใครนะ ฉันโยนดอกไม้ไว้รอบๆทะเลสาบนี่เลยอะฉันโยนไว้หลายจุดแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะฉันรู้ว่ามันดูไร้สาระ แต่เทพนิยายเรื่องไร้สาระปะงั้นก็เถอะ ฉันก็จะโยนอีกดอกไม้ข้างหน้า แต่ก่อนเธอเคยโยนอะไรเหรอ ฉันไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหมฉันก็เลยโยนดอกไม้ที่นี่เฉยๆโดยการทดลองดูว่า แต่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันเริ่มใช้ดอกไม้แล้วล่ะ แต่บางทีก็อาจจะเทพีอาจจะคิดว่ายังไงล่ะ หวังว่าจะไม่ทำให้ท่านเทพีโกรธเพราะว่าฉันไม่รู้หรอกนะ